การพิจารณาคดี
เพื่อที่จะแสดงความโกรธ เราก็ต้องพยายามหาเหตุผลอันสมควรที่จะโกรธให้กับตัวเองก่อน เราจะต้องทำให้ตัวเองเชื่อว่าความโกรธนั้นสมควร เหมาะสม และถูกต้อง ในกระบวนการของจิตใจเพื่อจะไปสู่ความโกรธนั้น มันเป็นเสมือนว่ามีการพิจารณาคดีเกิดขึ้นในใจของเรา ผู้ต้องหายืนอยู่ในคอกจำเลยในศาลในใจของเรา เราเป็นอัยการ เรารู้อยู่แล้วว่าจำเลยผิด แต่เพื่อความยุติธรรม เราจะต้องพิสูจน์ความผิดนั้นต่อท่านผู้พิพากษา ซึ่งก็คือความรู้สึกผิดชอบชั่วดีของเราก่อน เราเริ่มดำเนินเรื่องด้วยการสร้างภาพความผิดต่างๆที่เขากระทำต่อเรา พยายามชี้ให้เห็นเจตนาร้ายต่างๆนานา การตีสองหน้า แผนการอันโหดร้ายทารุณเบื้องหลังการกระทำของผู้ต้องหา เราขุดคุยเรื่องราวร้ายๆต่างๆที่เขาทำต่อเราในอดีตขึ้นมา เพื่อจะทำให้มโนธรรมของเรามั่นใจว่า ผู้ต้องหาของเราไม่สมควรจะได้รับความเมตตาใดๆในศาลสถิตยุติธรรมของจริงนั้น ผู้ต้องหาจะมีทนายมาช่วยพูดแก้ต่างให้ แต่ในศาลใจของเรานี้ เรากำลังแสดงเหตุผลอันสมควรแก่ความโกรธของเรา เราไม่ต้องการได้ยินคำแก้ตัวที่ฟังไม่ขึ้น คำชี้แจงอันเหลือเชื่อ หรือคำวิงวอนขออภัย ทนายฝ่ายจำเลยไม่ได้รับอนุญาตให้พูด ในการให้เหตุผลฝ่ายเดียวนี้เราสามารถพิสูจน์ว่าข้อกล่าวหามีมูล เพียงแค่นี้ก็ใช้ได้แล้ว มโนธรรมของเราทุบค้อนและตัดสินเลยว่าจำเลยผิด บัดนี้เรารู้สึกโอเคที่เราจะโกรธเคืองเขาหลายๆปีก่อน อาตมาก็เคยเห็นกระบวนการในใจของอาตมาในเวลาที่อาตมาโกรธ มันดูไม่ยุติธรรมเลย ดังนั้นครั้งต่อไปที่อาตมาต้องการที่จะโกรธใครสักคน อาตมาก็หยุด เพื่อเปิดโอกาสให้ทนายฝ่ายจำเลยได้พูดบ้าง แล้วอาตมาก็ค้นพบคำแก้ตัวที่ดูมีเหตุผล คำอธิบายที่อาจเป็นไปได้ของพฤติกรรมของเขา อาตมาให้ความสำคัญกับความงดงามของการให้อภัย อาตมาพบว่า มโนธรรม ความรู้สึกผิดชอบชั่วดีของอาตมา ไม่ยินยอมให้มีการตัดสินใครว่าผิดอีกต่อไป มันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะตัดสินพฤติกรรมของผู้อื่น ความโกรธไม่สามารถหาเหตุผลมาสนับสนุนได้ มันจึงขาดอาหาร และตายในที่สุด